สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์มช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมโอ้โหดูบรรยากาศนะครับผม นี่คอกวัวบ้านๆนะครับผม ดูบรรยากาศวัวกินฟางนะครับผม ขี่รถผ่านมาพอดีนะครับผม เห็นแบบนี้แล้วอดใจไม่ได้เลยนะครับ โอ้ นี่ดูฝั่งนี้กันครับผมเดี๋ยวค่อยไปทำความรู้จักกับเจ้าของนะครับผมโอ้ นี่อยู่ข้างทางแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ของเจ้าของนะครับ <laughs> นี่ โอ้แต่วัวแต่ละตัวอ้วนดีนะครับผมนี่ วัวทรงบ้านๆนะครับ นี่ ดูการออกแบบคอกนะครับผม นี่อยู่ข้างวัดแบบนี้เลย ค่อนข้างตื่นนิดหนึ่งนะครับ นี่ โอ้ลูกวัวงามๆนะครับเนี่ย วัวบ้านๆจ่ายลูกได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับนี่รุ่นขนาดนี้ก็ขายได้แล้วครับผมนี่ ตัวละ10,000 20,000ก็อยู่ได้แล้วครับผมสบายๆ นี่กินฟางเก่งมาก โอเคสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
อยากให้แนะนำตัวสักหน่อยครับ
อ๋อชื่อช่างมันจ้ะชื่อจริงก็จักรพันธ์นะ
เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับผม
เป็น30-40 ปีแล้วเพราะว่าตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่จ้ะ
30-40 ปีแล้ว มรดกใช่ไหม
ใช่รุ่นมรดกของ
โอ้โห
พ่อแม่
เน้นวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ก็พื้นบ้านเราธรรมดานี่แหละ
พื้นบ้านเราธรรมดา
ใช่ใช่จ้ะ
ปกตินี้อยู่เลี้ยงวัวประจำไหมหรือว่าทำงานด้วย
ก็อยู่เลี้ยงวัวประจำแล้วก็เปิดร้านตัดผมอะไรก็เป็นงานอดิเรกไป
อ๋อไปช่างตัดผมด้วย
ใช่
ฝากร้านสักหน่อยครับ
ก็ มาได้นะครับร้านตัดผมร้านช่างมันนะครับอยู่ที่ห้วยสำราญนะครับก็เปิด8 โมงเช้าถึง2 ทุ่มทุกวันนะครับ
ครับผม ตรงนี้พิกัดบ้านอะไรครับตรงนี้
บ้านห้วยสำราญจ้ะ
ตำบลอะไรครับตรงนี้
ตำบลห้วยสำราญอำเภอกระสังจ้ะ
อ๋อ ครับผม
ก็เดินทางมาง่ายครับแถวนี้เพราะว่าเป็นทางลาดยางหมดแล้ว
พาดูวัวสักหน่อยครับผม วัวที่นี่เลี้ยงด้วยอะไรบ้างครับ
ก็ช่วงหน้านี้ก็จะเป็น ตัดหญ้าให้กินแล้วก็ให้ฟางอย่างเงี้ยแหละก็ถ้า ช่วงมีตังค์หน่อยก็ ซื้อพวกหัวอาหารมาผสมรำให้กินจ้ะ
ครับผม
แล้วก็กากน้ำตาลก็ผสมกับฟาง
ตอนนี้วัวกี่ตัวครับ
ตอนนี้32 ตัวจ้ะ
32 ตัวนะครับผมเมื่อก่อนเยอะขนาดนี้ไหมครับ
เมื่อก่อนก็มัน ปลายปีที่แล้วก็42
โอ้โหแปลว่าขายไปเยอะเหมือนกัน
ก็ขายปีละ8 ถึง 10 ตัว
นี่รายได้ก็เป็นแสนเหมือนกันนะครับผม
ก็ปีละแสนกว่าจ้ะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับเลี้ยงวัวบ้านๆแบบนี้
มัน ก็ดีนะครับเพราะว่าหนึ่งราคา ในหอยอะไรก็คุยกันได้อะไรเงี้ยนะครับราคามันไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไปเงี้ยนะ
ครับผม คืออย่างว่าก็คือแบบถ้าเราเดือดร้อนก็เรียกมาซื้อได้เลย
ใช่ใช่ยามฉุกเฉินอะไรเงี้ยคือมันขายง่าย
ขายง่าย
ขายแบบเราไม่เสียดายของเท่าไหร่
ครับผมนี่
มันไม่เหมือนวัวพันธุ์ที่ ไอ้ใหญ่ๆเท่าไหร่ตอนนั้นถ้าได้ราคาถูกเราก็ไม่
ไม่อยากขาย
อยากขาย
ครับ
อันนี้ก็ตัว20,000 20,000กว่าถึง30,000เพราะว่ามันอยู่ที่ประมาณ ปีกับ8 เดือน
ครับผม
ถึง2 ปีนี้ที่จะปล่อย
ดูบรรยากาศนะครับผมโอ้โหดูข้างหลังนะครับ โอ้ดูวัวกินฟางเป็นแถวเลื่อนเลยนะครับผม
ฟางดีมากเลยครับ
ครับผม นี่วัวทรงประมาณสัก120 ถึง 30ได้เนาะ
ครับผม
ความสูงนะครับผมประมาณนี้
ก็เต็มที่ก็100ไม่เกิน140
ครับผม
130นี่แหละ120
ตอนเริ่มต้นนี่เลี้ยงกี่ตัวครับตอนเริ่มต้นเลย
ก็ตั้งแต่เริ่มต้นก็จะเป็นวัวฝูงเยอะเป็นร้อยตัวจ้ะ
โอ้โห
ก็ให้ แถวบ้านข้างๆอะไรเขาเอาไปเลี้ยงเอาลูกเขาเรียก
เป็นร้อยตัวเลยเมื่อก่อน
ใช่เป็นร้อยตัว มาช่วงหลังๆก็ไม่ไหวทั้ง
โอ้
ลูกอะไรก็ไปเรียนไม่มีเวลาช่วยก็เลยต้อง ลดจำนวน
แล้วพ่อกับแม่ได้วัวมาจากไหนครับตอนแรกๆเลย
ก็เป็น ก็แกซื้อแต่ก่อนแกก็เลี้ยงเป็นวัวฝูงเลย
ครับ
ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นแกเลี้ยงวัวฝูงเลย
ตั้งแต่เกิดมา
ใช่
โอ้
นี่ก็เป็นมรดกตกทอดมา
ครับผม
มาถึงรุ่นลูกหลานนี่ก็แรงไม่ค่อยไหวก็เลยต้องลดจำนวนลง
ปลูกหญ้าอะไรไว้ไหมครับตอนนี้
ก็เป็นลูซี่
ลูซี่
ครับลูซี่
วัวเยอะขนาดนี้กี่ไร่ครับ
ผมปลูกไว้ประมาณไม่เยอะเพราะว่ามีสวนอยู่สองงาน
ครับผม
ปลูกไว้ในสวนสองงานแล้วก็ ที่ข้างนอกนี่ก็คือปล่อยให้มันเดินกิน ช่วง หน้าอยู่คอกนี่ให้มันได้
ครับ
ระบายความเครียดของมันด้วย
เมื่อก่อนนี่คอกอยู่ตรงนี้ไหมครับ
ก็อยู่ตรงนี้จ้ะ
อยู่ตรงนี้เลย
ครับ
แล้วคอกนี้เพิ่งทำใหม่หรือว่าไงครับ
อันนี้คือต่อเติมใหม่คือยกใหม่แต่ก่อน
อ๋อ
มันจะต่ำเพราะว่าเขาทำลาดยางมาทีนี้ก็
ต่ำกว่านี้ ครับผม
มันต่ำก็เลยต้องยกให้มันสูงขึ้นถมดินให้มันสูงขึ้น
กังวลกับเรื่องราคาวัวไหมครับช่วงนี้
ก็กังวลอยู่เพราะว่าราคาตกมาก
กังวลอยู่ <laughs>
<laughs> จากที่เคยขายได้ประมาณ 20,000ใช่20,000อัพทีนี้มันก็
สองอัพ
วัวประมาณ16-17 เดือนแล้วก็ประมาณ18,000 19,000นั่นก็มันเสียดายนะ
ครับผม
หายไปตั้ง3-4 พันมันก็ เสียดายอยู่
ทำอาชีพตัดผมมากี่ปีแล้วครับ
อาชีพตัดผมนี่ตั้งแต่ กี่ปีเรา ตั้งแต่อายุ16 ปีตอนนี้ก็50
โอ้โห โอ้โหนานเหมือนกันนะครับผมโอ้โห
ครับผม ทุกทรงครับ
ได้ทุกทรงเลย
ครับแต่ก่อนก็ตัดทั้งผมผู้หญิงทั้งสระใดอะไรด้วยที่ก็ เวลามันไม่พอก็เลยต้องตัด ผู้ชายอย่างเดียวถึง
ตั้งแต่เด็กน้อยถึงยันคนโตเลย
ใช่เด็ก
ราคายังไงครับเดี๋ยวนี้
ก็เด็กน้อย40คนโตก็60 บาทนะ
ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
ก็ ครับเบอร์ติดต่อนะครับ 0857713384 นะครับตัดได้ตามสั่งครับ
ตัดได้ตามสั่งเลย
เข้าไปดูใน Facebook ช่างมันก็ได้ครับช่างมันเรื่องของผมคือ
Facebook นะครับผม
ครับผม ก็จะมีการ
ตัดได้ตามสั่งเลย
ครับตัดตามสั่งเลย
นี่ แต่ตัดให้สั้นเป็นยาวไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> โอเคครับไม่เป็นไร
<laughs> โอเคนี่ผมหยอกเล่น นี่ดูฝั่งนี้สักหน่อยครับผมนี่อันนี้เป็นแม่ลูกหรือว่าไงครับเนี่ย
อันนี้ใช่เป็นแม่ลูกจ้ะ
นี่อันนี้เป็นวัวไทกี้เลยไหม
ก็เป็นวัวไทยไทยกระโดนอ่ะเขาเรียกอะไรไทยกระโดนใช่จ้ะเขาเรียกไทยกระโดน
ใส่กระโดน ครับผม ฟางเตรียมไว้กี่ก้อนครับต่อปี
ปีหนึ่งนี่ผมอัดไว้ประมาณ1,400 ก้อนเพราะว่ามันเต็มโกดังพอดีจ้ะ
1,400 ก้อน นี่
ถ้าเจอคนแปลกหน้ามันจะตื่นนิดหนึ่ง
ครับผม นี่ฟาร์มวัวจะอยู่อย่างนี้เลยครับผม โอ้ดูบรรยากาศวัวกินฟางนะครับ เห็นแบบนี้แล้วมีความสุขเนาะ
ครับก็ มันมีความสุขอยู่ช่วงมาให้หญ้ามัน
ครับผม
ให้ฟางมันก็ดูแล้วมัน
อันนี้นับเม็ดเงินได้เลยนะครับผมนี่โอ้โห
ครับ ก็นับเป็นเงินได้
เห็นแบบนี้แล้วสุดยอดเลย โอ้
ก็เมื่อเดือน2 เดือนไม่ถึง2 เดือนเดือนกว่าๆเมื่อกี้ก็ขายไป4 ตัว
ครับ
แต่เป็นแม่ลูกราคาก็ไม่สูงเท่าไหร่
ครับผม
คู่ละ30,000
วัวก็ปล่อยออกไปข้างหลังตรงนี้
ครับนี่วัวก็ปล่อยให้มันเดิน แต่ช่วงนี้น้ำมันมาก็เลยไม่ปล่อยเพราะว่ามันเหยียบย่ำให้พื้นมัน
มันแฉะ
แฉะนะครับหญ้ามันก็
ครับผม
จะเสียไปด้วยปล่อยตรงนี้ก็ประมาณ2 ไร่ได้จ้ะ
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมนี่จะปล่อยวัวไปข้างหลังตรงนี้
ก็จะใส่ลวดช็อตไว้
ใส่ลวดช็อตไว้นะครับผม โอ้โหเจ๋งมากเลยอยากได้คำแนะนำจากมืออาชีพแบบนี้หน่อยครับผมสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงวัว
อยากจะแนะนำเหรอ ก็มันอยู่ที่ว่าเรามีเวลาไหมนะครับถ้าเรามีเวลาก็ถ้าอยู่บ้านจริงๆแล้วก็ถ้าเลี้ยง5 ตัว 10 ตัวนี่ก็พอได้อยู่นะครับถ้าเลี้ยงแค่ตัว2
ครับ
ตัวนี่ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าการเสียเวลาแต่ละปีเนี่ยคือถ้าเราเลี้ยงเยอะผลผลิตออกมามันก็เยอะ
ครับผม ครับ
อันนี้พูดถึงกรณีที่เราอยู่บ้านตลอดนะไม่ได้ไปมีธุระไปทำงานอะไรที่อื่น
ครับผม
ก็อยู่บ้านตลอดดูแล พวกวัวอะไรนี่ก็ถ้าเลี้ยงเป็นหลายๆตัวนี่มันก็จะคุ้มกว่านะครับ
อืม
เพราะว่าผลผลิตแต่ละปีอย่างถ้าเราเลี้ยง2 แม่นะครับมันก็ ปีหนึ่งมันก็ได้แค่2 ตัว
ครับ
ถ้าเราเลี้ยง10 แม่มันก็ได้ทั้ง10 ตัวคือมัน ค่ามันต่างไอ้มันต่างกันมากครับกับไอ้ผลผลิตที่ได้
ผมมีเรื่องอยากถามครับวัวเยอะขนาดนี้ไม่เห็นมีพ่อพันธุ์คุมฝูงเลย
ก็พ่อพันธุ์จะมีของพี่เขยครับก็เอาของพี่เขยมาเพิ่งผสมพันธุ์ได้2
อ๋อ
ปี
ครับ
ปีที่แล้วก็ผมซื้อมาตอนนั้นคือมัน เป็น ลำปี
เป็นลำปี
ก็เลยปล่อยไปครับ
ครับผม
ก็เลยต้องเอาของพี่เขยมาตัวที่แก่ที่สุด นี่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เลย
เขา
แม่ขาวยาว
ครับเขา
ลูกกี่ตัวครับเนี่ย
ตัวนี้อยู่ที่ตัวที่9แล้ว
ตัวที่9นะครับผม
ครับ
โอ้
ตัวที่9
นี่ดูรุ่นลูกๆเขานะครับผม วัวเต็มคอกเลยครับผม
นี่ตัวที่9
เห็นแบบนี้แล้วมีความสุขมากเลย
มีความสุข
<laughs> โอ้สุดยอดเลยครับผมโอเค
จะสุขมากๆไอ้ตอนที่ขายนั่นแหละ
จะสุขมากๆตอนที่ขาย
ใช่
มีท้อบ้างไหมเวลาเราหาหญ้าไม่ทันอะไรเงี้ยเหนื่อยไหม
มัน พูดถึงว่าท้อไหมมันท้อไม่ได้เพราะว่าเป็น หน้าที่ที่เราต้องทำเพราะว่าหนึ่งงานการเราก็ มัน เรื่อยๆอยู่แล้วไม่มีอะไรที่ต้องนั่นก็ เหนื่อยก็พักบ้างอะไรเนี่ยนะ
ครับผม
เพราะว่ามีฟางสำรองไว้เยอะอยู่
เลี้ยงวัวบ้านๆแบบเนี้ย สามารถเป็นอาชีพหลักของเราได้เลยไหม
ได้เลยครับ
เฮ้
ดีกว่าทำนา
ดีกว่าทำนาอีก
20 ไร่
ดีกว่าทำนา20 ไร่ด้วยนะครับผม
ครับผม
โอ้โห
20 ไร่ในปีหนึ่งมันก็ได้แค่ประมาณไม่เกิน200,000นะ
ครับผม
หักค่าใช้จ่ายไปอะไรแล้วมันคือมันไม่ถึงแสนด้วยซ้ำ
ครับผม
ครับ
อันนี้คืออยู่ตัวแน่นอน
อันนี้คือปีหนึ่งนี่คือนอนๆเราก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเท่าไหร่ก็ปีละแสนกว่า150,000
นอนแล้ว
160,000
ครับผม
ครับผม
โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณที่สละเวลามานะครับผมขอบคุณครับนี่
ครับ
วัวสุดยอดเลย <laughs> นี่